สวัสดีครับทุกท่านครับผมพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งห้องพักนะครับที่สิตาบีชรีสอร์ทนะครับห้องพักประเภทนี้ชื่อ Deluxe Front Villa นะครับเป็นเตียง double ครับ เป็นห้องที่อยู่แรกสุดห้องแรกนะครับก่อนที่จะถึงชายหาดนะครับที่ สิตาบีชรีสอร์ทครับผมเป็นห้องเตียงขนาดใหญ่นะครับ เตียงเดี่ยวนะครับ พักได้สองท่าน มีเตียงและก็โซนด้านหน้าก็จะมี เป็น เก้าอี้ชายหาดนะครับมาเตรียมให้เราสองท่านนะครับมองออกไปเนี่ยก็เป็นหาดพัทยาเกาะหลีเป๊ะเลย นะครับ นี่เราถ่ายให้ท่านเห็นชัดๆนะครับว่าถ้าท่านจองห้องนี้เนี่ยก็จะได้บรรยากาศที่ สบายสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องพักกันนะครับว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเป็นเตียงขนาดใหญ่นะครับท่าน แล้วก็มีไฟ ส่องสว่างหัวเตียงนะครับ ข้างบนหัวเตียงก็จะมีรูป นะครับเขียนภาพเขียน นะครับ ข้างหน้าเตียงนะครับมีทีวีขนาดใหญ่แล้วก็มีโต๊ะยาวๆนะครับสำหรับให้เราวางของอะไรต่างๆได้นะครับ มีตู้เย็นด้วยนะครับ ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือควรจะนี่แหละฮะ เป็นอ่างจากุชี่ขนาดใหญ่ นะครับที่ทำให้เรามีความสุขได้แม้อยู่ในห้องพักนะครับ อีกมุมหนึ่งก็จะมีผ้าเช็ดตัวเตรียมไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในห้องน้ำนะครับแยกโซนนะครับในห้องน้ำเนี่ย ตรงนี้ก่อนถึงห้องน้ำก็จะมีกระจกนะครับเป็นเหมือนโต๊ะทำงานเล็กๆเตรียมไว้ให้เรานะครับ ถัดออกมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ ห้องประเภทนี้จะมีประตูสองข้างนะครับด้านหน้าและก็ด้านหลัง ตรงนี้เป็นซิงค์ ครับเป็นซิงค์ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันต่างๆนะครับเข้ามาข้างใน นะครับ เป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางของอะไรได้นะครับ ตรงนี้เป็นโถชักโครก ครับแล้วก็แบ่งเป็นโซนห้องอาบน้ำ ครับเดี๋ยวผมวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ไปดูห้องพักในเตียงอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้สามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายเวลาท่านจะจองห้องพักที่สิตาบีชรีสอร์ทหรือรีสอร์ทไหนๆจะได้สามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับในราคาและก็ในคุณภาพห้องจริงๆที่ท่านจะได้เห็นผ่านคลิปนี้เนี่ยนะครับในช่องทริปน่าไปแน่เนี่ยเรานำ สิ่งที่เป็นจริงนะครับมานำเสนอให้ท่านเพราะเราเข้าใจว่าการเดินทางในแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีข้อมูลที่เป็นจริงและก็ข้อมูลปัจจุบันนะครับ อันนี้เรียกว่าห้อง Deluxe Front Villa นะครับ สิตาบีชรีสอร์ทนะครับ โอเคไหมครับประมาณนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ ชอบนะครับในคลิปที่แบบเป็น real ของเรานะคลิปคลิปอาจจะไม่สวยอาจจะสั่นไปบ้างแต่เราพยายามนำเสนอ เน้นที่ข้อมูลนะครับที่ให้ท่านได้ข้อมูลที่เป็นจริง นะครับเวลาท่านมาก็จะได้เห็นในคลิปก่อนแล้วก็มาจริงก็เห็น ข้อมูลหรือเห็นห้องพักเหมือนกับที่เราได้บอกไปในคลิปเท่านี้เราก็พอใจแล้วนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe นะครับช่องทริปน่าไปแน่นะครับแล้วก็ถ้าหาข้อมูลท่องเที่ยวเกาะหลีเป๊ะก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวร์เกาะหลีเป๊ะสตูล ดอท คอม นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ